เราจะมารีวิวของเล่นใหม่อะค่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูอย่างแรกเลย นี่ค่ะ นี่มีอันนี้ด้วยนะคะ อื้ออื้ออื้อออกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ เอ้าเป็นไร
ไม่ถ่าย ไม่เป็นไรถ่ายเอาเลยพูดเลยมันถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วนะคะ
ถ่ายอยู่ค่ะถ่ายอยู่ค่ะ
อยู่มีอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ มันเปิดได้ค่ะ <laughs> หงายท้องเลยค่ะ อันนี้เอาไว้นมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ นี่ด้วยค่ะ อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ด้วย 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 บ๊ายบายหมดแล้วค่ะ ค่อยเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย
ช่องอะไรคะ
ช่องอาจารย์ YouTube นะคะ
ช่องเจ้าเจอนี่ค่ะ
ช่องจ้าเจอนี่ ตอนนี้เรากำลังดูอาจารย์เรียนได้นะ บ๊ายบาย